มันเจ็บ มัวมาปีนทำไม แม่จะไปทำงานแล้วลงไปลูก โอ้ย นี่เหยียบพุงกันขึ้นมา ฮะ ลงไป เจ็บ เจ็บ ตัวเราไม่ใช่เบาๆ แล้วขาก็ใหญ่อย่างอะไรดี เหยียบมาตะกายมามันเจ็บนะ ลงไปลูก ลงไปครับ ลงไป ลงไป ไป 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 ไม่ต้องมาขึ้นตัก มันดึกแล้ว เข้าไปนอน ฝนก็ตก ไม่ มันจะมาขึ้นตักกันอีก ไปเร็วๆ ลงไป มัน ไปลงไป แม่จะไปทำงาน เอ๊ะ แม่จะไปทำงาน ไปลงไปลูก อย่าตะกายขาแม่เป็นแผลแล้ว แม่ยิ่งปวดขาปวดก้นอยู่ ไปไปไป ไปไป ไป ไป ไปนอนกับเว้ย ไปเว้ยเข้านอนนะ วันนี้เว้ยเขาเข้านอนก่อน ไป ไปลูกไป เข้าไปนอนกับเว้ยไป